สวัสดีตอนเที่ยงนะครับทุกคน จะมีคนเข้ามาดูไหมเนี่ย จะมี จะมีคนเข้ามาดูไหม สวัสดีครับ คือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง สิบเก้านาที หนูเพิ่ง เรียนอยู่เหรอ อ้าว ตายแล้ว หนูเพิ่งสอบเสร็จไป ตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าสอบปฏิบัตินั่นเอง เราไปสอบภาคเสียงมา ไม่ได้โดด ไปสอบภาคเสียงมาซึ่ง เออ ได้อยู่ ก็ไม่รู้ว่าคะแนนจะออกมาเป็นยังไง หาที่แกอยู่พรุ่งนี้สอบแล้วเหรอ สู้ๆครับ อ้าวพรุ่งนี้สอบแล้วเราจะได้มานี่ไหมเนี่ย ทูช็อตเนี่ย เพราะว่าเจอกันเจอกัน ไม่เห็นใส่ชุดนักศึกษานานมาก ใช่ เพราะว่า เพราะว่าหนูไม่ <laughs> หนูขี้เกียจใส่ชุดนักศึกษา คือมันไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็เลยไม่ใส่ แล้วก็คือแบบชิล ชิลเวอร์ คือหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยอะทุกคน คือแบบว่า คือหนูอยากกินเส้นๆ แต่ว่าที่มอมันมีขายแต่ข้าว เลยอยากกินเส้นๆ แล้วก็เลยแบบไม่ได้กิน นอยเวอร์ อืม ทุกคนหนูจะมาพูดถึงงานพรุ่งนี้ เพราะว่าหนูคิดว่าวันนี้กลับบ้านไปน่าจะไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่าแบบว่า น่าจะดึกหรือว่าไม่แน่ใจก็แบบว่า เอาเป็นว่าหนูจะมาพูดว่า แบบแต่ละชุดมีความ มีความมี option อะไรให้ทุกคนเล่นบ้าง อย่างชุดนักเรียนใช่ไหม หนูจะเอาคัพเค้กไป ด้วย หนูจะไม่ลืมเอาคัพเค้กไปแล้วอะ หนูจะเอาคัพเค้กไป แล้วก็ มีชุด ชุดไหน ชุด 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 ชุดไหนบ้าง ชุดไหนบ้างนะ เอามีเร็ว <laughs> คือนั่นแหละ มีชุดนักเรียนใช่ไหม แล้วก็มีชุด มันจะมีชุดอะไรอีก สุกินันดะ ใช่ไหมคะ สุกินันดะ อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจว่า หนูจะใส่ต่างหูได้ไหม เพราะแบบมันแอบอักเสบ ก็รอดู แล้วก็ มีอะไรอีก มีชุดแมว ทุกคนชุดแมวอ่ะ หนูเตรียมอันนี้มาให้ด้วยนะ หนูเตรียม ไม้ตกแมว หนูซื้อไม้ตกแมวมา เพราะว่า ให้ทุกคนเอามาถ่ายรูปเล่นกับหนู หนูซื้อของเล่นแมวมาด้วย หนูสั่งมา ในแอปส้ม หนูสั่ง ให้ทุกคน <laughs> เอาไปถือเล่นได้ แล้วหนูเป็นแมวเหรอ แล้วก็มี หูแมว เอาหูแมวไป เผื่อใครอยากเป็นเพื่อน เป็นแมวเป็นเพื่อนหนู อืม ไม้ตบแมว <laughs> ใช่ แล้วก็ เอ็น ไฟว์ เอ็น ไฟว์ ก็ไม่น่ามีพ็อป แต่ว่าเป็นชุดในการติดทีม เป็นยูนิฟอร์มของเรา แล้วก็ชุดพี่สาวไปคอนเสิร์ต เรามีไม้คทากับมีมงกุฎเจ้าหญิงด้วย นั่นแหละ ก็จือๆครับ ไม่มีลูกบอลนะดี มีแต่ มีแต่ไม้ตบแมว ไม้ตบแมวกับ กับ กับหูแมว ใช่ อืม แฟนคลับเป็นแมว อ้าว หนูเป็นแมว ทุกคน คือหนูอะสั่งชุดแมวมาใช่ไหมคะ แล้วหนูก็บอกคุณพ่อว่า แบบหนูอะไม่ได้อยู่บ้าน หนูก็เลยทักไปว่าแบบดูของให้หน่อยว่ามาส่งหรือยัง เพราะว่าถ้ามาส่งแล้วก็แบบ เออ แบบว่าแกะออกมาดูได้เลย เพราะว่าแบบจะได้รู้ว่ามัน มันโอเคหรือไม่ มันแบบมันได้ไหม แล้ว แล้ว แล้วพ่อหนูก็เลยใส่ชุดแมว พ่อหนูก็ใส่ คือพ่อหนูก็ถ่ายแกะห่อมาแล้วก็ถ่ายใช่ปะ แล้วพ่อหนูก็ใส่ถ่ายให้ดู คือแบบน่ารักมาก คือเอ็นดูเวอร์ แล้วแบบส่งมาในกลุ่มครอบครัว แบบพ่อหนูใส่ชุดแมวยืนหน้ากระจกอะ น่ารักมาก นั่นแหละทุกคนก็แบบมาดูกันได้ เป็นแมวดำนะ คือแบบว่าแมวส้มมันไม่มีขายอ่ะ อืม <laughs> ฮะ ไม่หา ใช่เป็นครอบครัวแมว มาเจอกันนะคะ เสาร์อาทิตย์เลย หนูพูดเลยว่า เรามีลุคแบบมากมายหลากหลายให้เลือก <laughs> จริงๆ ทุกคนกินอะไรกันหรือยังอะ พ่อรีวิวให้พร้อมเลย ใช่ พ่อบอกว่า หนูน่าจะใส่ได้นะ เพราะพ่อใส่ไม่ได้ <laughs> คือพ่อใส่แล้วพ่อติดกระดุมไม่ได้ จะว่า แมวส้มเป็นเสือ ใช่ มีแต่เสือไม่มีแมวอยู่ ให้แอลอยู่ในชุดแมวดำ อุ้ย ได้เลยสิ ทำไมอยู่รอบแรกสองวันเลย โอ้ นั่นดิทุกคนตื่นทันกันไหม <laughs> แต่ว่าทุกคนต้องตื่นให้ทัน ตั้งนาฬิกาปลุกเรามาหาหนู อืม เรา เรา ใช่ไหม เราไม่ได้เจอกันแบบคุยกัน แบบทุกช็อตเลย เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่า หนูเจอทุกคน แต่ทุกคนไม่ เอ้ย คือเราเจอกันแต่ว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้คุยกัน แบบจริงจัง ใช่ นี่ก็จะมาทำแบบมาเจอกันได้ อืม ทุกคนแบบเตรียมท่าโพสมาได้ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะโพสท่าอะไรแต่หนูมีท่าแมวเหมียวอะไรอย่างงี้ ก็แบบเป็นท่า signature ลองไปคิดดูแล้วก็แบบเห็นมีคนบอกจะทำท่า girls เอ้ย queen never cry ทำไมเป็นท่านี้ก็ได้ยอมได้ อืม เห็นหน้าปาล์มก็ไม่อยากกินอะไรเลย ฮะ คุณพี่หมายความว่ายังไง ไม่อยากกินอะไรเลย เดือนที่เราเจอกันห้าวิใช่ภาพรวมแบบไม่ค่อยได้เจอเดี๋ยวนี้ก็จะได้เจอกันแล้ว นะทุกคนหิวข้าวอะแต่ว่าอยากกินเส้น ไม่ได้นะ อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ก็เอาเป็นว่า มาเจอกันได้หนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง คือวันนี้เราไปสอบภาคใช่ไหมคือแบบว่าอุ๊ยเล่าอะไรดีคืออาจารย์ก็แบบอาจารย์ก็อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์อะ จะไม่ชมเพราะว่าส่วนที่ชมอยู่ในคะแนนแล้วอาจารย์จะมาคอมเมนต์ กลัวอะ นั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรรอดูคอมเมนต์แต่ว่าช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่หนูสอบ final นะคะมันก็จะมีแบบว่า มีงานต้องส่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเอ่อมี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  มีมีมี มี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 สอบนั่นแหละ ใช่ เพิ่งสอบเสร็จเหรอเพิ่งสอบไปตัวหนึ่งภาคเสียงแต่ว่ายังเหลืออีก เยอะแยะมากมาย เลย อืมทุกคนถ้าสมมติว่าหนูรับปริญญาทุกคนจะมาหาหนูไหม หนูหนูหนูแบบ มันเร็วมากเลยอะคือแบบว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หนูต้องทำฟอร์มวิจัยใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ต้องตอบเองด้วยแบบเป็นการทดลองระบบ แล้วแบบมันอยู่ในจุดที่ว่าเราลืมแล้วว่าเราอยู่ปีสามคือหนูยังคิดอยู่ว่าแบบเราอยู่ปีสองหนูก็เกือบจิ้มไปแล้วปีสองแต่แบบไม่เราอยู่ปีสามแล้วอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเร็วเวอร์ ก็ แต่ว่ามันเพิ่งเทอมหนึ่งถ้าปีหน้าก็เทอมสองแล้วก็ ก็ฝึกงานแล้วก็ปีสี่อืม มากแต่ไม่ให้รังสิตไกลมาก อ้าว แอปมันไม่เตือนอ่ะ อืม มันไม่เตือนหาที่ฝึกงานยังยังเลย ยังเลยยังเลย หนูจะไปฝึกงานเป็นนางเงือกเป็นเจ้าหญิงหนูจะไปอยู่ที่ สวนสนุกล้อเล่นล้อเล่น หนูอยากเป็นเจ้าหญิงทุกคนคือหนูไปดูวิกเก็ตมาแบบสองรอบ คือแบบฟินมากแล้วหนูก็แบบร้องเพลงทุกวันก็คือยังร้องเพลงในห้องน้ำแล้วเมื่อวานหนูไปซ้อมใช่ไหมคะหนูก็เจอพี่เอิร์ธแล้วพี่เอิร์ธก็แบบร้องเพลงให้หนูฟังคือหนูแบบหนูชอบมาก คือพี่พี่เอิร์ธแบบพี่เอิร์ธแบบร้องเพลงเพราะมากหนูแบบบอกพี่เอิร์ธตลอดว่า หนูแบบขอให้พี่เอิร์ธอัดเสียงให้หนูฟังคนเดียวได้ไหมก่อนนอนทุกวันอะไรเงี้ยคือแบบชอบมาก อืม ใช่ น้องสาวไม่ว่าหรอไม่ว่าเพราะว่าน้องก็ร้องทั้งวันร้องยิ่งกว่าหนูอีกคือน้องแบบร้องได้ทุกประโยคแล้วหนูก็เลยแบบ เราต้องไปฝึกแล้วสินะ จบพร้อมแอลไหมไม่แอลจบก่อนแอลเป็นพี่ปีสี่แล้วหนูยังอยู่เพิ่งเพิ่งอยู่ปีสามเทอมหนึ่งอยู่เลย อืม ไม่ใส่ชุดนักศึกษานานแล้วใช่แบบไม่เคยใส่เลยอันนี้ก็แบบไม่ใช่ของหนูเป็นของน้องเพราะว่าของหนูยังไม่ได้รีดเลยอะหนูพูดเลยว่า หนูแบบห่างหายจากการใส่ชุดนักศึกษาไปนานมากตั้งแต่เทอมนี้ไม่ได้ใส่เลยอะเพราะว่า มันไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าวันเนี้ยอาจารย์ให้ใส่คือคือจริงๆอะ มอหนูเวลาสอบก็ไม่ได้บังคับว่าให้ใส่ใช่ไหมคะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้ใส่มาเพราะว่าอาจารย์จะถ่ายรูปรวมคลาสก็เลยแบบ ใส่เพราะว่าถ่ายรูปรวม คลาส นั่นแหละก็เลยแบบเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ใส่ชุดนักศึกษาเพราะว่า แบบไม่ได้ใส่แล้วมันแบบปกยังแข็งอยู่เลยอะทุกคนแบบ ใส่ปีละครั้งได้มั้งปีละแบบ ใช่ สลายเป็นฝุ่นแล้วคือไม่สลายนะแต่ว่าแบบ แข็งโป๊กอะแบบว่าผ้ายังแบบเหมือนไม่ได้ใส่เลยอะไรเงี้ย อืม พรุ่งนี้เจอกันรอบแรกนะคะไปเลยพรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียนพรุ่งนี้เป็นนักเรียนแล้วไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้ว ต้องเป้าเกียรตินิยมไหม แน่นอนอยู่แล้วว่าตั้งตั้งแต่ปีหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้าเรียนก็แบบอยากเรียนให้มันได้แบบว่าโอเคแต่ว่าก็แบบไม่รู้เพราะช่วงนี้ก็แทบไม่ค่อยได้เข้าเรียนเท่าไหร่หรอก ก็แบบนั่นแหละนั่นแหละทุกคนก็แบบเราก็ลาเยอะด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าของหนูมันไม่มีคะแนนเช็คชื่อไง เราก็แบบรับผิดชอบงานรับผิดชอบสอบอะไรว่าก็แบบก็แบบก็ตั้งใจไว้แต่ก็ยังไม่ sure ยังไม่ sure อืมพรุ่งนี้เจอกันค่ะได้เลย หนูแบบหนูตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเจอแฟนคลับหนูมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าเราห่างหายจากการมุมมาไปนานมากแล้วแบบหนูก็ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เท่าไหร่ใช่ไหมคะเวลาแบบ มีสอบมีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ รู้สึกว่าเวลาเจอกันตามงานเราไม่ได้เมากันเลยอะอืม ใช่ พรุ่งนี้เจอรอบสุกี้น้ำดำโอเค คิดถึงใช่ไหมล่ะ ใช่ปีหนึ่งเอาเกียรตินิยมปีสี่เรียนจบได้ก็บุญแล้วถูกต้องมากแบบเป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงอะเออแบบถูกต้องมาก อืม ชุดนักเรียนทำท่าอะไรดี อุ้ย ทำท่าอะไรดีนะ ทำท่า ทำท่าอะไรก็ได้ทำท่าน่ารักน่ารัก อืม เจอกันที่งานครับอืม มีคนซื้อไปหาเมียวเยอะเลยใช่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะพอดีว่าหนูก็เห็นว่ามันก็แบบว่าผ่านมานั่งทำลายหนูบ้างอะไรบ้างแล้วหนูก็เห็นว่าแบบว่า แบบมีคนซื้อบัตรมาหาหนูเยอะกว่าตอนแบบอัลบั้มที่แล้วเยอะมากเลยแบบเยอะกว่าครั้งที่แล้วใช่ก็รู้สึกว่าแบบ เราแบบเติบโตขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลยก็ขอบคุณทุกคนมากเลย ใช่ แบบ คือหนูรู้สึกว่าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร แบบไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร แต่ว่าเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตแล้วรู้สึกว่าแบบเราก็เติบโตขึ้นมาเยอะแล้ว อืมรู้สึกว่าทุกคนเก่งขึ้นมากๆเลย แล้วก็ครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นแล้ว อืม ก็แบบว่า นั่นแหละเอาเป็นว่า ทุกคนเก่งมาก จงภูมิใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ เข้าใจไหม ภูมิใจในตัวเองเข้าไว้ อืม หนูเข้าใจด้วยแหละช่วงเนี้ยมันแบบช่วงสอบด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วก็แบบว่าเห็นว่าแบบแฟนคลับหนูหลายคนก็ติดสอบด้วย หนูก็เข้าใจเพราะว่าแบบหนูก็สอบเหมือนกัน ก็แบบไม่เป็นไรทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียใจ อืม อืม ใช่ใช่ใช่เมียวก็เก่งมากเหมือนกันขอบคุณครับเมียวส้มพาข้าวอย่างอื่นไม่ได้กินเลยหนูอยากกินเส้นเส้นอืม แต่ว่ามันมีแต่ข้าว หนูอยากกินเส้นเส้นนะชีอืม <laughs> ถูก นั่นแหละ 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 โอเค หนูคิดว่า ตอนนี้เป็นมาสิบสี่นาทีแล้วหรอ หนูคิดว่าหนูจะมาไลฟ์ไม่นาน เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเก็บของกลับบ้านเนาะกลับบ้านเร็วก็เลย นั่นแหละทุกคน คือแบบเสียงดังเวอร์ ถ้าแบบ ถ้าแบบว่า คือช่วงนี้มันช่วงพักใช่ไหมทุกคนทำงานอยู่ อืม นั่นแหละทุกคนทำงานอยู่หนูก็เลยแบบว่าอาจจะมาแป๊บเดียวมาแวะแวะคุยเรื่องทูชอนิดหน่อย นั่นแหละครับ โอเค กินเส้นบะหมี่กึ่ง คือหนูก็อยากกินบะหมี่กึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้หนูต้องถ่ายรูปกับทุกคน เราจะต้องห้ามหน้าบวมเด็ดขาดเลย ห้าม หนูอาจจะต้องทำให้หนูสวยที่สุด เพราะว่าทุกคนตั้งใจมาถ่ายแล้ว เราต้องเป๊ะ ต้องไม่ ไม่พลาดสักรูปสักช็อต <laughs> แบบว่าอยากให้ทุกคนได้สมกับที่ทุกคนตั้งใจมาไง นั่นแหละ นั่นแหละ ทุกคนพักกลางวันใช่ไหม ทุกคนกินข้าวดีกว่า กินข้าว กินข้าว เออ หนูจะเล่าอะไรนะ หนูลืม แต่ว่าถ้าหนูนึกได้นะหนูมาพิมพ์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  ก็หนูก็ลงรอบ two shot ไว้กับชุดอีกรอบแล้วนะคะ สามารถไปดูได้แบบเผื่อใครแบบว่าหาไม่เจอเพราะว่าโพสโพสมันแบบไหลเขาเรียกอะไร มันดันไปไกลแล้วหาไม่เจออะไรอย่างงี้อุ้ยมีไก่ฉีกอยากกินนะ อยากกินหมี่ไก่ฉีก นั่นแหละเอาเป็นว่าไว้เจอกัน ไม่ได้อยู่หอไม่ได้อยู่หรอครับหนูแบบ ไม่อยู่ คอนโด แทนเพราะว่า หนูไม่ได้เช้าไม่ไหวแล้วหนู หนูหนูโตแล้วหนูแบบว่าไม่เป็นยุ่นยองเนียวนะ <laughs> เรื่องนี้อยากกินอาหารญี่ปุ่นไหมอยากกินสิอยากกินอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันอืม ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ หนูแบบ ทุกคนตื่นเช้ามาเจอกัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมันมันแอบเช้านิดนึงแต่ก็แบบนั่นแหละสู้ๆนะเอาเป็นว่าคืนเนี้ยคือที่หนูไม่ไลฟ์ดึกเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูต้องตื่นเช้าหนูก็คิดว่าทุกคนต้องตื่นเช้าด้วยเพราะว่า ของหนูมีรอบเช้าๆเลยใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมาเจอกันแบบว่าทุกคนห้ามนอนดึกนะต้องนอนเร็ว ใช่ต้องนอนเร็วเข้าไว้แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อืม ใช่ ดูแลสุขภาพเองด้วยเพราะว่าช่วงนี้หนูก็ หนูก็สอบสอบแล้วก็แบบว่าอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอบ้างแต่ทุกคนไม่ได้ห้าม ห้าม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 แฟนคลับหนูต้องสุขภาพดีทุกคน โอเค ไว้เจอกันนะเจอกันตอนเช้า บ่ายไม่ นั่นแหละ ไม่สาย ใช่ไหมรอบแรกหนูสิบเอ็ดโมงใช่ไหมไว้เจอกันนะคะ หนูจะ เตรียมตัวไปพบกับทุกคนนี่เรากำลังจัดเสื้ออยู่กำลังจัดเสื้อ บ๊ายบาย เจอกันแล้วครับ